สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่ในรายการนักบินทำคอนเทนต์นะครับทุกคนก็วันนี้ผมมาที่ราชบุรีนะมาร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ชื่อดังตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ชื่อดังราชบุรีนะครับสวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ทำไมถึงเลือกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
มันเป็นมรดกตกทอดจาก รุ่นยาย
รุ่นยาย
แม่รุ่นยายแล้วก็แม่ พอแม่มีเตี่ยแล้วก็นี่รุ่นหลานนะ สามรุ่น
สามรุ่นแล้ว แล้วจะต่อถึงรุ่นลูกไหมครับเนี่ย
ก็ไม่แน่ <laughs> ถ้ามีลูกมาทำก็คงต้องต่อไปถ้าไม่มีทำก็ต้องยอม <laughs> นะก็จะพยายามให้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 อยู่ยาวที่สุดให้มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองราชบุรี
อืม
ใครมาเที่ยวราชบุรีก็มาแวะดู เพราะเฉพาะบ้านตรงนี้ก็เจ็ดสิบปีแล้ว โอ้โห ร้านเนี่ยเจ็ดสิบปีถ้าเป็นสมัยก่อนก็คุณยายก็จะทำเป็นเพิงข้างถนน แล้วก็พัฒนาพอมีเตียงก็พัฒนาเป็นบ้านเป็นร้าน
แล้วสูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือคิดเอง
ก็เป็นคุณยายคิดเอง คุณยายคิดมาทำตั้งแต่คุณยายที่ใส่ไข่เนี่ยแต่ก่อนว่า
อืม
ทำได้คุณยายก็ลองใส่ลองใส่ไข่ต้มดูอ่ะก็อร่อยดีแล้วก็ลองทำขายอ่ะเป็นยอดนิยม คนทานก็อ่ะอร่อยดีแปลกดี
ผมเห็นแบบมีใส่เต้าหู้ใส่อะไรด้วย
อ่าก็ใส่ สูตรนี้ก็มาตั้งเนี่ยดั้งเดิมตั้งแต่สมัยก่อนเลยไม่ดัดแปลงแต่เราต้องปรับปรุงเพราะว่าวัสดุสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงก็พยายามปรับปรุงให้รสชาติเหมือน <laughs> งานยากที่วัสดุเพราะว่าวัสดุสมัยใหม่กับสมัยเก่ามันไม่เหมือนกันแต่เราต้องมาปรับปรุงวัสดุสมัยใหม่ให้มันรสชาติเหมือนสมัยเก่า
วันวันหนึ่งต้องตื่นกี่โมงต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับกว่าจะเปิดร้านเนี่ย
อ่าแต่ตัว ก็เช้าหน่อยก็ประมาณหกโมงตีห้าหกโมง อย่างนั้นแหละ
เช้ามากเลยนะครับเนี่ย
เออ
<laughs> ก็มีแบบเหตุการณ์อะไรที่แบบประทับใจไหมครับเกี่ยวกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าเป็นตอนนี้ก็ถ้าเป็นตอนนี้ ลูกค้าที่มาส่วนใหญ่ก็จะเคยมาแล้ว และก็บางคนมาตั้งแต่เด็ก เวลานี้เปิดมาตั้งแต่ นับร้อยปีบางคนมาตั้งแต่เด็ก หรือบางคนมาตั้งแต่ยังไม่เกิดพ่อแม่พามาและก็มาอีก
ติดใจร้านนี้ไปแล้ว
ก็คงอยากคงคงให้ความประทับใจเขาให้ความ ชอบใจเขา เราก็ดีใจแล้วลูกค้าเนี่ยลูกค้าเก่าๆกลับมาอีกเนี่ยเราก็ดีใจก็แสดงว่าเราเราให้ให้ความประทับใจให้ความสุขกับลูกค้าอันนี้แหละสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ
ให้ความสุขกับลูกค้าได้ เดี๋ยวลูกค้าก็มา แค่เราเขามาเยี่ยมเราไม่ต้องทานไม่ต้องอะไรแค่กลับมาเยี่ยม
ก็พอแล้ว
ลูกค้าก็มีความสุขคนขายก็มีความสุขเนี่ยอันแรกเลยที่ต้องปฏิบัติก็คือ คิดว่าจะให้อะไรกับลูกค้า คิดให้ก่อนอย่าคิดว่าเอาอะไรจากลูกค้าลูกค้าจะต้องมาซื้อกัน ให้ก่อนว่า จะให้อะไร แล้วก็ยิ้ม ต้อนรับลูกค้ายิ้มด้วยความจริงใจร้านลุงมีป้ายข้างหน้านะ ยิ้มให้สุข
ยิ้มให้สุขอ๋อจริงด้วยนี่ไง
นะ ยิ้มให้สุข ยิ้มให้ใคร เรายิ้มให้
ลูกค้า
ลูกค้าเห็น
ครับ
ลูกค้าเห็นเรายิ้มลูกค้ายิ้มตอบลูกค้ามีความสุขนะ
ใช่
เราได้เห็นลูกค้ายิ้มตอบเราก็มีความสุข นะพอลูกค้ากินทานเสร็จเดินออกไปยิ้มสวัสดีเราสวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดียิ้ม
แค่นั้นพอแล้ว
แค่นั้นพอแล้ว ไม่ว่าจะทานมากทานน้อยแค่มาเยี่ยมเราแค่มาอุ่นเราแค่ชามเดียวโอเลี้ยงแก้วเดียวโอ้ แค่นั้นแหละนี่แหละเราถือว่าเราประสบความสำเร็จ แค่นั้นแหละ
อ๋อ
เพราะมันความสำเร็จไม่ใช่อยู่ที่ขายดิบขายดีมีเงินทองมากๆความสำเร็จอยู่ที่ลูกค้ามีความสุขเมื่อลูกค้ามีความสุข เรามีความสุขดีกว่าเงินทองที่เยอะแยะ ทำเหนื่อยแทบตายลูกค้ามาอุดหนุนอุดหนุนแต่ก็กิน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 เข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปเอาไหม
ไม่
เอาไหมเงินทองเยอะแยะเอาไหมแต่ลูกค้าโอ้ขายดีจังเลย เหนื่อยแทบตายมีความสุขไหม ถึงว่าไม่มีความสุขอย่างเงี้ยนะส่วนเราขายพอพอพอสมควรลูกค้ามาสวนเสเฮฮาเสามานากัน มีความสุขมากกว่าได้เงินทองเยอะแยะ
แค่นั้นพอ อืมครับเข้าใจ
แล้วก็ทำให้ลูกค้ายิ้มได้ทำให้พอลูกค้ายิ้มได้เราคนขายยิ้มได้มีความสุขนี่แหละ เราเรียกว่ายิ้มให้สุข
สุดยอดเลยครับคุณอาสุดยอดผมจะนำไปใช้
ฮะ ยิ้มให้สุขแล้วก็ ให้รับสุข
ครับ
รับให้สุขจำไว้เลยรับให้สุขให้
ใช่
ให้พอเราให้ปั๊บเนี่ย คนรับ รับด้วยความเต็มใจเราได้สุขไหม
ได้
ได้ และคนรับ รับด้วยความเต็มใจเด้อให้คนรับมีสุขไหม
มี
มี มีความสุขทั้งคู่ให้รับสุขรับให้สุขเห็นไหม
ใช่ โอเคเข้าใจ
สัจธรรม
ครับ
แล้วก็ยิ้มยิ้มไม่เถอะยิ้มไม่เถอะใครจะว่าเราบ้าเราบอก็ช่างเราแต่เรายิ้ม
ครับ
ยิ้ม ตื่นขึ้นมายิ้มกับกระจกตัวเองยิ้มกับคนนู้นยิ้มกับคนนี้เขาไม่ยิ้มกับเราไม่เป็นไรแต่เรายิ้มไว้
แค่นั้นพอ
แค่นั้นโอ้คนมีเงินทองมีความสุขก็ดี แต่คนส่วนใหญ่ที่มีเงินทองมากๆไม่ค่อยมีความสุขเป็นห่วง
จริง
กลัวจะหมดหรือไม่ก็มีแล้วจะเอาอีกมีแล้วก็อยากได้อีกมีแล้วอยากได้อีกไม่รู้จักพอ
อันนี้
คนพอเราไม่รู้จักพอก็ทุกข์ตลอด
จริงครับใช่เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยเลย ก็เดี๋ยวให้คุณอาฝากร้านไว้กับผู้ชมหน่อยว่าถ้าเกิดผู้ชมเนี่ยอยากมากินร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนครับคุณอา
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวไข่ราชบุรีหน้าเขาวัง ร้านแม่เหลือบพงทองพิมพ์แม่เหลือบพงทองเจอ
โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับ